รางวัล Popular Vote สาขา คู่จิ้นวายยอดนิยม ได้แก่
คุณฟอร์ด ฐิติพงศ์และคุณพีท วสุธรค่ะ
ยินดีด้วยนะฮะกับฟอร์ดพีทครับ รางวัลคู่จิ้นวายยอดนิยม เคมีลงตัวสุดๆฟอร์ดพีท รางวัลที่2ของพีทนะฮะ
ครับก็ ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่ เป็นเครื่องเตือนใจครับที่ให้รู้ว่า อุตสาหกรรมไทยมีพลังงานที่ support ล้นหลามมากๆขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนครับขอบคุณคอมฟอร์ตโซนขอบคุณเบบี้ฟีดขอบคุณกัปตันพีทครับ ทุกคนทำให้รู้ครับว่า เรายังมีแฟนๆอีกมากมายที่ support ผลงานของคนไทยศิลปินคนไทย ทุกคน support พวกเรามาเสมอตั้งแต่วันแรกที่เราเข้าสู่วงการจนถึงวันนี้ครับ พี่บอยเคยพูดว่าละครเวที จะมีไม่ได้ถ้าไม่มีคนดูครับ นักแสดงอย่างพวกเราเหมือนกันครับ จะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ครับถ้าขาดแฟนๆทุกคนไป ซีใจ จีชื่อครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับและยินดีด้วยโอกาสนี้ครับต้องขอเชิญคุณมงคลทิพย์รุ่งงามฤกษ์ครับผู้อำนวยการสถาบันวัฒนธรรมศึกษาได้ให้เกียรติขึ้นมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีครับให้กับฟอร์ดพีทครับกับรางวัลคู่จิ้นวายยอดนิยมครับ ใครยินดีกับเขาทั้งสองส่งเสียงดังๆมาเลย